มองปลาซิวอ่าวได้บ่าวหยอง ลึกบ่ ลึกบ่ ถ้าน้ำลึกมันบ่ค่อยอยากสิถึกมองเด้ปลาซิว
มันคือ
มันเข้าป่าหญ้าหมดบ่
ฝนตกเลยแล้วมันน้ำไหล
ฝนตกแห้งคักเนาะทางนี้เนาะ ครับพี่น้องมาใส่มองปลาซิวกันครับ ใส่ว่าสิไปหมกก่อนหาแนวกินเว้นก่อน ไปหาใส่หวยถ้าเกิดบ่เฮา
มาหมดเลย
ที่ว่าไป ใส่ได้หลายๆไหม
มันจะเกิด
โอ้ยหวยที่ว่าหวยตะกอไหม
เออ
หลายบ่
ไหนเขาสอนกันยังเลยเป็นตะกา
ปลาซิวนะ
เออ
มันมันนั้นไปใส่ได้หลายบ่
เต็มตะกา ว่าเขาเอาไปตะกาหนึ่งว่ะ เขาสอนเขาหลากแยงว่ามัน
อืม ใส่มองไหมถือบ่
คือก็เอา
โอ้ยใบยองมีหนูตัวนี้ นี่ไหม โอ้มันกินหอยไหม นี่เองมันอยู่นี่นี่เอง
มันดูฟังห่วยนะ
ไม่ไหม้นี่เองนี่ โอ้มาหายิงหนูซะบ่ เบิ่งเบิ่งโอ้มันเอาบักหอยขึ้นมากิน เสร็จมึงมือแรง เอาไปทางไหนไล่ยาวเลยเนาะ
เอาทางไหน
อัน ลองลองครึงมันก่อนครึง
งานอยู่
ครึงครึงไปพุ่นก่อน ครึงไปพุ่นก่อน บ่าวหยองนี่สุดยอดแล้ว บ่ลึกปานใดดอกเว้ยน้ำ
บ่รู้ ประมาณนี้ มีปิ้งวะเนี่ย
โอ้ยมีอย่างยังไงมันเข้าหำไปวะ
โอ้
ไล่เล่นบ่ไง
เดี๋ยว ใส่แถวกัน แล้วก็นั่งสังเกตกัน สักพักหนึง
นั่นก็สิถือแล้วเนาะ
ว่ามันสิถือวะ
ครับพี่น้องวันนี้เป็นการออกหาลาปลาซิวครับ ปลาซิวอ่าวกันมา เห็นแต่เขาพากันถ่ายหรือคลิปลงปลาซิวแหละมื้อนี้ได้ลองเบิ่ง คือบ่มีทรงมีศูนย์นะปลาซิวขึ้นเทิงๆ
อืมมันสิชุนยังไว้สิ ป้ามันจะมากันแลน
นี่ตัดไปทีเลยวะ ตัดไปลักกันบ่าวหยอง
ไล่ทางนี้ เอาตัดนี้ เออ นี่สุด
บ่ต้องไล่ข้างดอก ไปพุ่นเลยเสาพุ่นเลย
เอาไปเลย
เออเสาพุ่นเลย
ไปที่แล้ว
หอดพอดีเนาะ
หอย
หางหอยจูบบ่ไปต้มแจ่วเฮา
มีแต่ผัด
ครับพี่น้อง รอลุ้นเบิ่งปลาซิวเฮา ไล่รถไปยังบ่หยอง ไล่เลยเนาะ บ่ต้องมานั่งซ่อมมันดอก เนี่ย
อืม มันติดแนว
ปกติมันต้องมีปลาซิวมาตอดไหมปลาซิวมาตอดเลย
ฝนคือฝน
สิฝนมันอักกันวะ
โอ้ มัน มันอาหารหรือมันกินเนื้อไอ้นี่ คือตอดนะ
ปกติมันสิมาตอดหำตอดหยังนั่นเลยปลาซิว
อันนี้ปิ้งว่าตอดห้ำเลย
เบาหยอง
อืมมองทำคิดไปเลย มันสิตึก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 ไปสิวะ ไล่เอาเนาะ
ไล่เลย
นั่นเด้กระโดดเอาละ
ฮันดิ โดนแล้วโดนแล้ว
ติดยากเยอะ บิน
มีบ่
นี่
ไฮ
เต็มขาเลย
ไฮ
เข็ม
เข้าไปใส่เกงในได้บ่หยอง ไฮ
เออออกนะ
บ่หยองกับปิ้งเข็ม
เออ
ปิ้งหาวน้ำบ่วะ เออ
เออ
ตะยานแหละ
อย่าเหยง
บ่ใส่เกงในนำเฮา ผมไล่แล้วครับผมบ่าวหยองเฮา เดี๋ยวเฮาจะไปไล่ทางบนบ่าวหยอง ลองทางปีบังก่อน เฮ้ย ปะโคตะมอง มีปะถือปะ คือบ่ คือบ่จวดบ่จาด
เดี๋ยวนี้ มันอยู่หน้ามาแล้ว
โอ้ย บ่มีปลาซิวเลยเนาะ ไปหวยไหมเอ้า